ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการสร้างงานดัชนีนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักก่อนว่าดัชนีคืออะไรนะคะ ดัชนีจะเป็นหน้าที่เก็บคำสำคัญสำคัญที่พบในเอกสารหรือว่ารายงานของเรานะคะ เพื่อที่จะให้ผู้อ่านสามารถง่ายต่อการค้นหาคำศัพท์ที่ผู้อ่านสนใจนะคะ เพราะว่าดัชนีจะมีทั้งคำศัพท์และหน้าของคำศัพท์นะคะ สามารถหาอ่านได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งในรูปนี้นะคะ ในรูปนี้จะเป็นรูปของดัชนีนะคะ เป็นผลลัพธ์ที่เราจะทำกันนะคะอ่ะมาดูกันในขั้นตอนแรกในการสร้างงานดัชนีนะคะ การสร้างงานดัชนีเราจะต้องมีเอกสารนะคะ มีเอกสารที่เราจะนำมาสร้างดัชนีกันนะคะ ซึ่งจะต้องประกอบไปด้วยคำศัพท์สำคัญสำคัญต่างๆ ที่เราอยากจะบอกหรือว่าอยากจะนำไปใส่ในดัชนี อันดับต่อไปในการสร้างงานดัชนีนะคะ ให้เราไปที่แท็บ Reference นะคะ ไปที่แท็บ Reference จากนั้นนะคะ จากนั้นให้เรามาดูที่กลุ่มของ Index นะคะ กลุ่มของ Index ส่วนนี้จะเป็นส่วนในการสร้างงานดัชนีนะคะ อันดับแรกในการสร้างดัชนีนะคะ ให้เราคลุมดำนะคะ ให้เราคลุมดำคำศัพท์ที่เราอยากจะนำไปใส่ในดัชนีของเรานะคะอ่ะคลุมดำคำนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นให้เราไปคลิกตรง Mark Entry นะคะ เลือก Mark Entry หนึ่งครั้งจะได้ Pop up ของ Mark Index Entry ขึ้นมานะคะ จากนั้นเสร็จแล้วใน Main Entry นะคะ Main Entry จะมีคำศัพท์ที่เราคลุมดำเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นอันดับต่อไปเรากดปุ่ม Mark นะคะ กดปุ่ม Mark หนึ่งครั้งนะคะอ่ะทีนี้จะสังเกตได้ว่าตรงคำศัพท์ที่เราคลุมดำนะคะ จะมีสัญลักษณ์ปรากฏขึ้นมานะคะ อันนี้ไม่ต้องตกใจ จากนั้นให้เรากด close หนึ่งครั้งนะคะ ทีนี้ได้มาแล้วหนึ่งคำนะคะ ได้มาแล้วหนึ่งคำ ทำคำต่อไปนะคะ ทำคำต่อไปคลุมดำเหมือนเดิมนะคะ คลุมดำเหมือนเดิม จากนั้นเลือก mark entry นะคะ จากนั้นกด mark เหมือนเดิมนะคะ อ่า ก็จะมีสัญลักษณ์ปรากฏขึ้นมาแสดงว่าเก็บไปในดัชนีเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นกด close อ่า ทำแบบนี้ไปทั้งเอกสารนะคะ ทำแบบนี้ไปทั้งเอกสารนะคะ อ่า คำไหนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ คลุมดำ จากนั้น mark entry เลือก mark นะคะ กด close ทำไปทั้งเอกสารแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ มีสัญลักษณ์ขึ้นปรากฏเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะนำคำพวกนี้ไปใส่ในดัชนี เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราจะนำดัชนีไปใส่ในหน้าสุดท้ายของเอกสารนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะมายังหน้าสุดท้ายของเอกสารนะคะ หน้านี้นะคะเราจะนำดัชนีมาใส่นะคะ อันดับแรกให้เราพิมพ์นะคะ ให้เราพิมพ์หัวข้อของดัชนีลงไปนะคะ ใส่หัวข้อดัชนีลงไป เสร็จเรียบร้อยนะคะ มีหัวข้อเสร็จเรียบร้อย Enter ลงมาหนึ่งครั้งนะคะ ในส่วนนี้เราจะใส่ดัชนีที่เราได้ add ลงไปเสร็จเรียบร้อยเบื้องต้นนะคะอ่ะจากนั้นได้เคอร์เซอร์กระพริบแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เราไปที่ แท็บ Reference นะคะ ให้เราไปที่แท็บ Reference เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นไปที่ Insert Index หนึ่งครั้งนะคะ จะเป็นการเพิ่มดัชนีลงไปนะคะ กดเสร็จเรียบร้อยจะได้ pop up ของหน้าจอ Index มานะคะ ทีนี้หน้านี้จะเป็นหน้าที่จะให้เราตั้งค่าเกี่ยวกับดัชนีนะคะ อย่างเช่นในส่วนของ Format นะคะ ส่วนของ Format ให้เราเลือกว่าอยากจะได้ดัชนีแบบไหนนะคะ จะมีหลายรูปแบบให้เราเลือกใช้นะคะ ในที่นี้สมมุติว่าเราจะเลือกแบบ formal นะคะ เลือกแบบ formal คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นตรงคอลัมน์นะคะ คอลัมน์อยากจะให้ดัชนีมีทั้งหมดกี่คอลัมน์ หนึ่งคอลัมน์ สองคอลัมน์ สามคอลัมน์ แล้วแต่เรานะคะ ในที่นี้จะเลือกเป็นสองคอลัมน์นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป language นะคะ language ให้เราเลือกภาษานะคะ เลือกภาษาในที่นี้จะเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าคำศัพท์ทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เลือกภาษาเสร็จเรียบร้อย จากนั้นให้เรากดปุ่มโอเคหนึ่งครั้งนะคะ อ่า ได้แบบนี้มาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์แปลกๆปรากฏขึ้นมานะคะ อันนี้เราไม่ต้องตกใจ ให้เราไปเอาออกได้ที่แท็บ Home นะคะ กดปุ่มแท็บ Home หนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นเราจะเจอสัญลักษณ์นี้นะคะ จะเจอสัญลักษณ์นี้ให้เราคลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ ให้ไฮไลท์สีเหลืองออกไปนะคะ เสร็จเรียบร้อย จากนั้น จะได้ดัชนีนะคะ ปรากฏขึ้นมา ซึ่งจะปรากฏนะคะ ซึ่งจะปรากฏ ตัวอักษรนะคะ ที่นำหน้าและคำศัพท์ต่างๆ ที่เราได้ทำการแอดเข้าดัชนีเสร็จเรียบร้อย และจะปรากฏเลขหน้าให้เรานะคะ เพื่อให้ผู้อ่านสามารถไปหาคำศัพท์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ